สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่อยากเป็นคนที่เก่งดูดี และก็ดูมีเสน่ห์หรือดูแพงนะคะ ต้องมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ถ้าอยากดูแพงดูดีดูมีเสน่ห์ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะว่าผู้หญิงที่ active นะคะ มีการ active พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นอกจากที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการพัฒนาตัวเองแล้ว คนรอบข้างที่มองดูคุณนะคะ เขาจะเห็นถึงเสน่ห์ที่มันเปล่งประกายออกมาในตัวคุณนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ มาดูข้อที่2กันเลยค่ะ ต้องเป็นคนที่คิดบวกและก็รักตัวเองเป็นนะคะ เพราะผู้หญิงที่รักตัวเองจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ และก็การที่เป็นคนคิดบวกนะคะ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริง ถึงแม้จะมีอุปสรรคมีขวากหนามอะไรเข้ามาถาโถม แต่ว่าคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาได้โดยง่ายดาย เพราะว่าการที่เป็นคนคิดบวกของคุณนั่นเองนะคะ นี่มันก็เป็นจุดที่จะสร้างเสน่ห์ในตัวคุณได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ มาดูข้อที่3นะคะ ไม่เอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกไว้กับใครมากเกินไปนะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็เก่ง เขาจะรู้ว่ามันคงจะเจ็บปวดน่าดู ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้อย่างเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เสมอไปนะคะ แต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็คือความรู้สึกความคิดของเรา แนวทางการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเกราะป้องกันและก็เป็นภูมิคุ้มกันทางความรู้สึกให้กับตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และข้อที่4นะคะ ข้อสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเพียบพร้อมไปหมดซะทุกอย่าง perfect ไปหมดนะคะ เพราะว่าผู้หญิงยังไงก็มีมุมที่อ่อนแอ มีมุมที่บอบบางอยู่แล้วใช่ไหมคะ แค่เป็นคนที่เรียนรู้และเก่งในการแก้ปัญหาในวันที่ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ และพวกเขาก็จะพยายามมองหาเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการหาทางออกของปัญหาได้แบบชิลๆ
รักตัวเองให้เป็นแล้วคุณจะรักคนอื่นเป็น บาย ครูแก้วกิติยา